สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya ไว้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ The Magician แล้วก็เป็นไพ่3เหรียญ ไพ่8เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ The Empress ไพ่9ดาบนะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Seven of Cups ไพ่4ถ้วย ไพ่ Eight of Pentacles ไพ่10ถ้วย ไพ่ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่10ไม้อิทธิพลใต้สำรับได้ ไนท์ถือเหรียญไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับได้เป็นไพ่3เหรียญไพ่3เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ไม่ได้แบบดีที่สุดแต่ก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีเลยแหละเป็นในเรื่องของการที่ตัวคุณเองนะครับมีโอกาสที่จะมีการติดต่อการสื่อสารกันกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นหรือมีแนวโน้มของการที่เรากับเขาสามารถที่จะเรียนรู้การปรับการพัฒนาในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่ดีต่อกันและกันได้มากขึ้นเพราะไพ่สามเหรียญเป็นไพ่ของที่ตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสดีๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะดีลกันได้นะครับปรับความเข้าใจกันได้คุยกันได้หรือมีการติดต่อการสื่อสารที่ดีต่อกันใครที่ห่างหายกันไปมีปัญหากันหรือยังหาข้อตกลงอะไรไม่ได้เนี่ยมีโอกาสนะครับที่ชาวราศีพฤษภอาจจะมีโอกาสของการปรับทิศทางของการคุยการพูดการเจรจาการติดต่อการสื่อสารกันในสิ่งที่ดีมากขึ้นนะครับหรือมีข้อตกลงกันหรือมีอะไรที่ดีลกันกับความรักความสัมพันธ์เนี่ยที่อาจจะมีโอกาสเป็นแนวโน้มทิศทางที่ยังมีอนาคตที่ดีต่อกันได้เพียงแต่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับคุณอาจจะต้องพยายามเหมือนกับนิ่งแล้วก็เงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยๆคิดค่อยๆตกผลึกนะครับค่อยๆทำความเข้าใจกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในอดีตให้คุณพยายามตกผลึกให้ได้มากกว่านี้แล้วตัวคุณเองอาจจะมีทางออกที่ดีกว่านี้นะครับ อิทธิพลของไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในช่วงของเดือนนี้คุณอาจจะมีโอกาสของการที่ตัวคุณเองมี ความรู้สึกมี passion กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะจากไพ่7ถ้วยเนาะ7ถ้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดึงดูดในเรื่องของ passion ความคิดการตัดสินใจนะครับในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆอาจจะดูเหมือนกับ เขาเรียกว่าเหมือนกับมีจินตนาการมีความรู้สึกมีในเรื่องของความ อยากนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่า7ถ้วยมันเป็นความรู้สึกหลากหลายความรู้สึก108อารมณ์ความรู้สึกที่เราอาจจะดู แบบนี้ก็ดีแบบนั้นก็ใช่แบบนั้นก็โดนเอ๊ะมันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างแบบเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็มีความรู้สึก เขาเรียกว่า negative อะนะครับหรือเป็นในแง่ลบบ้างในบางครั้งมันเป็นความรู้สึกที่เราอาจจะควบคุม passion ตัวเองได้ค่อนข้างยากนิดนึงเนาะมันอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้าง sensitive ง่ายคำว่า sensitive ในที่นี้นะครับมันก็คืออารมณ์ที่อ่อนไหวอะมันเป็นความรู้สึกที่แบบเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็รู้สึกแบบ negative เดี๋ยวก็รู้สึกแบบ positive แบบนี้มันเป็นอะไรที่แบบควบคุมยากนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้แย่นะครับมันยังไม่ถึงกับแย่แต่มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกอ่อนไหวง่ายแล้วก็มีความรู้สึกที่แบบอาจจะดูคาดหวังค่อนข้างเยอะนิดนึงกับในเรื่องของความสัมพันธ์วิธีแก้ของคุณนะครับสำหรับชาวพฤษภเนาะอย่าพยายามคาดหวังจนเกินไปพยายามอยู่ในปัจจุบันหรือเราควรจะต้องพยายามมองอนาคตให้มันยาวไปอีกสักหน่อยหนึ่งการที่เรามองอะไรแบบใกล้ตัวมองอะไรแบบตอนเนี้ยมันอาจจะดูพันตัวมันอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยแบบ คือมันมองไม่มีอนาคตแหละเอาง่ายๆแบบนั้นเป็นต้นดังนั้นเนี่ยคุณค่อนข้างเซนซิทีฟเนาะเราก็พยายามปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกตรงนี้ลงไปไพ่บอกว่าตัวคุณเองนะครับยังมีโอกาสที่ยังจะเป็นตัวจริงของเขาได้มีไพ่ The Empress เกิดขึ้น The Empress เนี่ยปรากฏขึ้นมาแปลว่าตัวคุณเองยังมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังหรือในเรื่องของการที่เป็นตัวจริงของเขาได้นะครับแต่เราอย่าคาดหวังจนเกินไปว่าทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภบุญวาสนากรรมมันต่างกันนะครับมันไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะครับอยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครที่โชคดีที่มี การกระทำมุมมอง mindset ความรู้สึกที่ดีคุณก็จะเป็นอะไรที่เปิดรับพลังงานที่ดีแล้วมันก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยเป็นที่ ดูดีมีเสน่ห์นะครับกับคู่ครองคนรักแต่ถ้าเกิดเรายังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ยังดูเหมือนมองไม่เห็นหนทางยังมองไม่เห็นอนาคตเนี่ยให้คุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างแรกที่คุณต้องทำคุณต้องปรับ mindset ก่อนนะครับ mindset เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆบางคนอาจจะ อย่างรุ่น รุ่นคุณป้านิดนึง อันนี้ต้องขออภัยนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีคุณป้าคนหนึ่งบอกว่าพูดภาษาอังกฤษ คือมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะ เลยทำให้เขาอาจจะแบบฟังไม่ค่อยออกเนาะ ก็คือ mindset แปลว่า เขาเรียกว่าทัศนคติ อุดมคติ หรือในเรื่องของการคิดการตัดสินใจ เราอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟง่ายอยู่แล้ว หรือเป็นคนที่ค่อนข้างแบบยึดติดในสำหรับบางคน คืออย่างนี้ครับ ชาวพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยเกิดอยู่ในภพ ของความยึดติดนิดนึงนะครับ คำว่ายึดติดในที่เนี้ยมันอาจจะถูกหรือมันอาจจะผิดก็ได้ แต่เราค่อนข้างยึดติดในสิ่งที่เราคิดหรือเราทำเป็นสรณะเกินไป ชาวพฤษภควรจะต้องปล่อยวางตัวเองนะครับ เพราะว่าคุณเกิดอยู่ในสถิระราศีคือความเสถียร แล้วก็เกิดอยู่ในธาตุดินยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกที่แบบ ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ไม่กล้าที่จะคิดนอกกรอบ เคยคิดมาแบบไหนก็จะคิดแบบนั้นตลอด ไม่ว่ามันถูกหรือมันผิด คุณเลือกที่จะแบกรับมันไว้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้ครับ 10 ไม้ มันมีความรู้สึกอึดอัด เพราะอะไรครับ เพราะเราอาจจะมีความเป็นตัวเองสูงเกินไป มีความรู้สึกแบบยึดติดเกินไป ถ้าเราปล่อยวาง ถ้าเรามีความรู้สึกที่แบบเหมือนมองการไกลไปในอนาคตนะครับ มากกว่านี้ก็คือไพ่ใบนี้อัศวินถือเหรียญ ขึ้นราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีมังกร ราศีธาตุเดียวกับตัวคุณเลย ถ้าเรามองการไกลไปในระยะยาว และพยายามค่อยเป็นค่อยไป ชาวพฤษภไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง เพราะว่าอะไร คุณเกิดอยู่ในสถิระราศี คุณไม่สามารถแบบวันนี้คิดอย่างพรุ่งนี้เปลี่ยนเลย แบบนี้คุณคิดแบบนั้นไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นสถิระก็คือความเสถียร คือคุณอะถ้าไม่แน่ใจ ไม่แน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่อยู่ในกฎอยู่ในระเบียบหรือในข้อคิดของคุณ คุณจะไม่กล้าแหวก แล้วก็ไม่กล้าที่จะแบบออกไปเผชิญกับความจริงแบบ 100% น่ะ เอาง่ายๆ คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบยึดติดนิดนึง หรือเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย มันเป็นสิ่งที่ดี แต่สิ่งที่มันเสียของชาวพฤษภคือเป็นคนที่ยึดติดยึดมั่นเกินไป มันเลยทำให้เราอยู่ในกรอบ และเราก็ไม่กล้าออกจากกรอบนั้น มันก็จะทำให้เราอะนะครับ เสียจังหวะเสียโอกาสได้ เพราะเราอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ช้ากว่าคนอื่นเขา แต่มันชัวร์ อันนี้ผมรู้นะครับ เพราะว่าชาวพฤษภเนี่ยเป็นอะไรที่เสมอต้นเสมอปลาย แล้วก็ยอมคนอื่นได้ แต่มักจะ ยึดติดกับสิ่งเดิมๆ เพราะว่าชินกับสถานการณ์แบบเดิมๆ อะไรไม่คุ้นไม่ชินมักจะไม่อยากทำแบบนั้นนะครับ ดังนั้นต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยนเนาะ ชาวพฤษภยังมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังที่ดี ขอให้คุณพยายามปล่อยวาง อย่าไปแบกกับในเรื่องของ passion จนเกินไป บางทีเนี่ยคุณอาจจะแบกในลักษณะของ passion มากเกินไป มันอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างเหนื่อยเนาะ แต่ถ้าเราปล่อยวางนะครับ แล้วเราค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วคุณอาจจะมีโอกาสของการที่เรายังจะมีความสุขความสมหวังยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับสิ่งที่ดี1เหรียญ1เหรียญหมายถึงคุณค่านะครับหมายถึงสิ่งที่คุณได้รับเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังที่ดีเพราะไพ่ The Empress ก็มาเหมือนกันเนาะ1เหรียญกับ The Empress เนี่ยเป็นอะไรที่คุณจะมีความสุขความมั่นคงการเติมเต็มนะครับความสุขความหวังการพัฒนานะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับดีขึ้นแล้วก็พัฒนามากขึ้นแล้วก็เป็นตัวจริงของกันและกันได้ดีขึ้นด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ย The Empress มายังไงซะคุณก็มีโอกาสที่จะดีอยู่แล้วสัก 80-90% อีกแค่ 10% กับ 20% ที่คุณอาจจะต้องปรับแล้วก็เปลี่ยนหรือต้องวางทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอาจจะค่อนข้างแบบ negative มันนะครับหรือเป็นอะไรที่คุณยังไม่กล้าที่จะเปิดออกมาหรือยังไม่กล้ายอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างแบบนั้นเป็นต้นเนาะ ยังไงคุณก็มีโอกาสที่ยังจะสำเร็จได้แหละอย่างที่บอกว่าเรากับเขายังสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันคุยกันได้หรือว่ายังสามารถที่จะยังเหมือนกับมาหาทางร่วมกันสรุปร่วมกันอะไรแบบนี้นะครับมีไพ่ The Magician มา The Magician เนี่ยเป็นไพ่ของการที่เราต้องพยายามเรียนรู้พยายามปรับรูปแบบพยายามคิดพยายามไตร่ตรองตรึกตรองกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วค่อยๆตกผลึกนะครับค่อยๆคิดค่อยๆทำตัวคุณเองยังสามารถที่จะยังเหมือนกับทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นกิจวัตรในสิ่งที่คุณทำอย่างที่บอกว่าชาวพฤษภเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายอยู่แล้วทำอะไรทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกได้นะครับหรืออดทนได้เพราะเป็นราศีของวัววัวเนี่ยนะครับเป็นความใสซื่อความบริสุทธิ์แต่ก็จะดื้อแบบเงียบๆนิดนึงนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราดื้อเราเงียบแบบ เขาเรียกอะไรนะการดื้อแบบมีเหตุผลนะมันก็ดีแต่ถ้าดื้อแบบไม่มีเหตุผลเขาก็เรียกว่าลันเนาะอันนี้ก็ต้องพยายามปรับตรงนี้นิดนึงเนาะเพราะว่ามันอาจจะทำให้ mindset ของเราเนี่ย ไม่ตรงกับ mindset ของคู่ครองคนรักไงแต่ถ้าเราเนี่ยปรับแล้วก็เปลี่ยนได้ The Magician เนี่ยเป็นคนที่ปรับและเปลี่ยนได้ดีขึ้นนะครับเพราะดาวประจำตัวของ Magician คือดาวพุธดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่เปลี่ยนแปลงได้แบบ เร็วอันดับ2ดาวจันทร์เปลี่ยนแปลงมากที่สุดนะครับรองมาก็คือดาวพุธเนาะแปลว่าดาวพุธเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นสามารถที่จะมีกลยุทธ์การคิดการตัดสินใจหรือการที่จะพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นมองมุมมองในทางมุมบวกที่ดีขึ้นนะครับคุณพยายามดูแลเอาใจใส่เขาเหมือนที่เคยเป็นสม่ำเสมอเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติที่ดีของชาวพฤษภมากๆเลยและการที่เราอดทนยอมรับได้กับสิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างยังสามารถฟื้นฟูแล้วก็กลับไปแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีนะครับถ้าอะไรที่ดีอยู่แล้วควรทำต่อไปนะครับนะแต่อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยพยายามปล่อยวางความเป็นเนกาทีฟนิดนึงสี่ถ้วยบางทีชาวพฤษภอาจจะมีความรู้สึกที่เหมือนกับยึดติดแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มีความรู้สึกที่แบบ เหมือนเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกอะ่ะเพราะเราเซนซิทีฟไงเห็นไหมมันมี7ถ้วยมาแล้วก็มี4ถ้วยมาด้วยเนี่ยมันเป็นเหมือนความรู้สึกที่หลากหลายความรู้สึกที่เหมือนกับไม่แน่ไม่นอนคิดอะไรตัดสินใจอะไรค่อนข้างแบบไม่สามารถตัดสินใจได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะเพราะคุณอาจจะแบกภาระหรือว่าคิดมากจนเกินไปไพ่ใบนี้8ดาบคือความคิดมากเกินไปเครียดวิตกกังวลเพราะอะไรเพราะคุณไม่ยอมเปลี่ยนนะครับเพราะราศีพฤษภอาจจะดูยึดติดเกินไปไม่กล้าเปลี่ยนไม่กล้าที่จะคิดไม่กล้าที่จะทำในสิ่งบางอย่างที่ออกนอกกรอบดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะผมไม่ได้อยากให้คุณเปลี่ยนแปลงแบบปุ๊บหน้ามือเป็นหลังมือเลยให้คุณค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนเนาะ ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนเพราะถ้าเกิดคุณค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันยังจะมีอนาคตที่ดีต่อกันและกันและอะไรที่เป็น negative อย่าจมเกินไปแล้วก็อย่าคาดหวังไพ่ใบนี้คือไพ่ของการเปรียบเทียบการคาดหวังด้วยแล้วก็สิ่งต่างๆที่ดูเหมือนไม่ค่อยได้ดั่งใจมีความรู้สึกที่เลือกเลือกแล้วเลือกอีกเลือกแล้วเลือกอีกนะครับเลือกสิ่งไหนก็ไม่พอใจเพราะเรายึดติดแต่สิ่งเดิมๆยึดติดแต่สิ่งที่มันเป็นยึดติดแต่สิ่งที่เราต้องการแล้วเราก็ไม่ยอมเปลี่ยนนะครับในบางอย่างที่มันหรือเราไม่ยอมอาจจะไม่ได้เรียกว่าไม่ยอมเปลี่ยนแต่ไม่ยอมปรับในสิ่งที่มันแบบต้องสมดุลแล้วก็ balance เราคิดว่าแบบวิธีเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ถูกที่สุดสำหรับเราหรือเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันปรับยากอะรู้สึกไม่ชินรู้สึกไม่ใช่เป็นตัวเองอะไรแบบนี้ครับ ชาวพฤษภก็จะเป็นแนวนี้เนี่ยแล้วใจเราก็ฟุ้งซ่านเราก็คิดเยอะแบบนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะเพราะว่าผมเข้าใจดีเพราะผมก็เกิดราศีพฤษภเหมือนกันแต่ไม่ใช่ลัคนาพฤษภเป็นราศีพฤษภเหมือนกันก็ค่อนข้างแบบ ยึดติดอยู่ในพอสมควรแล้วก็ค่อนข้างดื้อนิดนึงนั่นแหละก็เป็นตัวของตัวเองนั่นแหละมากเกินไปดังนั้นเนี่ยวิธีแก้ก็คือพยายามลดความเป็นตัวเองลงมาบ้างอย่ายึดติดว่าแบบอันนี้คือดีที่สุดอันนั้นคือใช่ที่สุดอันนั้นคือสิ่งที่เราคิดแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้อะไรแบบเนี้ยอย่าไปคิดแบบนั้นเพราะมันจะจนมุมมันจะจนอยู่กับความรู้สึกในสิ่งที่เราเป็นในสิ่งที่เราแบบคิดเกินไปเนาะวิธีมันก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกแค่เราต้องปล่อยวางกับสิ่งที่เราคิดหรือเราตัดสินใจในสิ่งเดิมๆอย่าคิดแต่ว่าแบบอะไรที่เราตัดสินใจแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้แบบนั้นนะเนาะทุกอย่างบนโลกใบนี้ต้องเปลี่ยนแปลงนะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภมันอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะครับเพราะว่าบางทีดาวประจำตัวของคุณอาจจะไปอยู่ในเรือนชะตาที่เปลี่ยนแปลงได้บางคนอาจจะอยู่ในเรือนชะตาที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้มันก็เลยทำให้ดวงชะตาของแต่ละบุคคล เกิดในราศีเดียวกันลัคนาเดียวกันแต่มันมีความรู้สึกที่ไม่เหมือนกันก็เป็นไปได้อนาคตของคุณ10ถ้วยยังมีความสดใสยังมีความรู้สึกที่ดีถ้าเรายอมปรับยอมเปลี่ยนสักนิดนึงมันอาจจะหาทางออกร่วมกันได้นะครับแล้วมันอาจจะเป็นอะไรที่เรายังสามารถเป็นคู่กันได้ยังสามารถเป็นสิ่งที่ยังตอบรับของไมตรีต่อกันและกันได้ยังสามารถที่จะมีความสุขความสมหวังการเป็นครอบครัว การแต่งงาน การมั่นหมายหรือ commitment ได้นะครับ เพราะว่า The Empress กับ 10 ถ้วยมาบอกเลยว่ายังไงชาวพฤษภก็ยังมีโอกาสของความรักที่ดีแน่นอน ถ้าคุณพยายามปฏิบัติแล้วปล่อยวางไม่ยึดติดเกินไป ไม่แบกความรู้สึกของตัวเองมากจนเกินไป ไม่คาดหวังจนเกินไปสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ